สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่องน้ำหนึ่งรถมือสองก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะคะ ให้น้ำหนึ่งด้วย และคลิปนี้น้ำหนึ่งพาทุกท่านนะคะ มาพบกับรถที่ผ่อนถูกมากๆนะคะ ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 4,000 นะคะคันนี้กับ Toyota Vios 1.5J นะคะ ปี 2012 เป็นตัวเริ่มต้น ตัวนี้นะคะเป็น Vios นะคะ โมเดลใหม่ในโฉมของ Gen 2 ปี 2012 1.5J เป็นตัวเริ่มต้น คันนี้นะคะใหม่อยู่ที่ 100,000 กับอีก 4,000 การันตีโครงสร้างเดิมตัวเครื่องตัวถังเดิมๆนะคันนี้สภาพเดิมนะมีการเก็บรายละเอียดให้เรียบร้อยแล้วปรับสภาพให้นะคะ ตัวเครื่องตัวถังเดิม ไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำนะคะ เข้ามารับชมได้ตอนนี้น้ำหนึ่งรีวิว เสียงดังนิดนึงเพราะน้ำหนึ่งอยู่ติดถนนนะคะ เสรีไทย 95 ตรงข้ามกับโรงพยาบาลเสรีรักษ์นะคะ หรือตอนนี้เปลี่ยนเป็นสินแพทย์เสรีรักษ์แล้วนะคะ อยู่ติดกับถนนเลยนะคะ ใครที่สนใจรถสวยๆนะคะ การันตีโครงสร้างเดิมมี warranty หลังการขายให้ ฟรีบริการฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงให้ 1 ปีด้วยนะคะ ก็เข้ามาดูกันได้ค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้น้ำหนึ่งจะมารีวิว Toyota Vios 1.5J ตัวเริ่มต้นนะคะ คันนี้ได้เป็นกระจังหน้าโครเมียม อันนี้จะเป็นโฉม Gen 2 เนาะ เป็นตัวโมเดลใหม่นะคะ ตัวนี้โลโก้อยู่ตรงกลางชัดเจนค่ะ ได้เป็นไฟหน้า multi-reflector มาดูใกล้ๆนะคะอันนี้ไฟหน้าเราทำความสะอาดปรับสภาพให้เรียบร้อยแล้วนะคะ คันนี้ไฟไม่เหลืองนะคะ แล้วก็มีในส่วนของตรงนี้ อันนี้ไม่มีไฟตัดหมอกนะคะ แต่ว่าก็มีช่องตรงนี้ให้ก็ไปเสริมเติมแต่งได้เลยนะคะ ตัวนี้เป็นตัว J เป็นตัวเริ่มต้นมาดูไฟฝั่งนี้กันบ้าง เนี่ยค่ะ เดี๋ยวน้ำหนึ่งนะคะ จะพาไปรับชมรอบๆคันเลยใครสนใจคันนี้ ติดต่อสอบถามเข้ากันมาได้นะคะที่ 0961984963 เดี๋ยวทิ้งท้ายไว้ใต้ด้านล่างคลิปนี้นะคะ คันนี้นะคะเป็นตัว J นะคะ เป็นตัวเริ่มต้นได้ล้อกระทะแม็กขอบ 15 ได้ยางปี 2022 ด้วย อันนี้ได้ยางใหม่ไปเลยนะคะ แล้วก็ไฟเลี้ยวนะคะ อยู่ตรงใกล้ๆกับซุ้มล้อคันนี้เป็นเครื่อง VVTi นะ กระจกมองข้างค่ะ สีเดียวกับตัวรถอันนี้นะคะ กระจกมองข้างเป็น ปรับไฟฟ้าแต่พับมือนะ ตรงนี้อันนี้สีดำนะคะ ที่ เปิดอันนี้ฝั่งด้านคนขับนะคะ สีเดียวกับตัวรถก็มีเบ้ากุญแจตรงนี้ คันนี้ใครสนใจเดี๋ยวน้ำหนึ่งติดคิ้วกันสาดให้ฟรี รับไปเลยกับคิ้วกันสาดฟรีๆอ่ะอันนี้คือ ล้อหลังนะคะ ก็เป็นกระทะนะคะแม็กขอบ 15 ยางปี 2022 ปีกนกเดิมๆค่ะ การันตีโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิม ไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำนะคะ ส่วนด้านท้าย โลโก้อยู่ตรงกลางค่ะ โครเมียมด้านซ้ายมือเป็น VIOS นะคะ แล้วก็มีเซ็นเซอร์กะระยะเซ็นเซอร์ถอยให้ด้วย เนี่ยค่ะ แล้วก็มาพร้อมกับทับทิม จะบอกว่าคันนี้พิเศษตรงที่ว่ามีกล้องให้ด้วยนะคะ เนี่ยเห็นไหม เดี๋ยวน้ำหนึ่งพาไปดูด้านใน เดี๋ยวเปิดท้ายให้ดูก่อน อันนี้จะเป็นตัว J นะคะ เป็นตัวเริ่มต้น เป็นตัวเริ่มต้นคันนี้ ไมล์น้อยนะ จะบอกเลย มีระบบ central lock ด้วย แล้วก็ด้านหลัง น้ำหนึ่งให้ถาดเนี่ยค่ะ มีถาดยางรองมาให้เรียบร้อย อุปกรณ์เครื่องมือแม่แรงก่อนปล่อยนะคะ เราก็จะใส่ให้ครบเลย คันนี้นะคะ การันตีโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมแน่นอน อันนี้ให้ดู ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะคะ ซีลสีไข่ไก่ค่ะ เดี๋ยวเปิดฝั่งนี้ให้ดูด้วย เนี่ยค่ะ เห็นไหม เป็นสีไข่ไก่นะคะ รอยเมคอาร์ตเดิมๆ ไม่มี คราบน้ำติดนะคะ แล้วก็ดูคานด้านหลัง เนี่ยค่ะ คานด้านหลังสวยมาก ใครสนใจคันนี้นะคะ เราปรับสภาพและรถ10 ปี ก็ปรับสภาพเรียบร้อยแล้วนะคะ มีกุญแจสำรองให้ด้วย ได้กุญแจสำรองไปด้วยนะคะ เนี่ยค่ะน็อตด้านท้าย สองฝั่งเลย เอามาดูไฟกันก่อน อันนี้จะเป็นสแตนเล่นะคะ ถือว่าเป็นไฟท้ายนี่ไฟเดิมแท้จากโรงงานไม่ได้เปลี่ยนมา เดี๋ยวดูฝั่งนี้ เนี่ยค่ะ ไฟเดิมแท้จากโรงงานไม่ได้เปลี่ยนมา แล้วก็ด้านหลังนะคะ มีไฟเบรกดวงที่3กระจกเป็นตาโตโยต้า มีระบบนะคะไล่ฝ้า ด้านหลัง ถือว่าด้านท้ายด้านหลังเนี่ยคือกระจกเดิม กระจกเดิมนะคะ อันนี้เราเก็บงานให้เรียบร้อยแล้ว เราปรับสภาพให้ทุกคันก่อนปล่อย เนี่ยนะคะ กระจกเดิมรอบคันเลยนะคะ กระจกเดิมรอบคัน มีระบบ central lock ด้วยนะคะคันนี้ นี่ เดี๋ยวดูฝั่งนี้สิ เป็นตาโตโยต้ากระจกบานหน้าก็เป็นกระจกเดิม อันนี้กระจกบานหน้าได้เป็นกระจกโตโยต้าเดิมเลย ใครสนใจเดี๋ยวหนึ่งติดคิ้วกันสาดให้ด้วย เอามาดูด้านในกันค่ะ นี่ด้านในนะคะคันนี้จะได้เป็นเบาะผ้านะคะพวงมาลัยเป็นพวงมาลัย power 3 ก้าน แล้วก็มีABS ไม่ใช่สิมี airbag นะคะ คันนี้มี airbag นะ ก็คือมีถุงลมนิรภัย2ใบ ตรงนี้นะคะแอร์เป็นทรงกลม ด้านในนะคะได้เป็นเบาะผ้านะคะ แล้วก็พวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัย power 3 ก้าน มีถุงลมนิรภัย 2 ใบ นะคะ แล้วก็ดูด้านท้าย ด้านล่างนะคะเขาก็ติดไฟมาให้ด้วย เดี๋ยวน้ำหนึ่งสตาร์ทรถนะคะ ให้ฟังเสียงเครื่องแอร์นะคะ รุ่นนี้โฉมนี้นะคะ จะได้เป็นแอร์ทรงกลม ตรงนี้ก็จะมีที่วางแก้วนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นเบ้า ส่วนกระจกไฟฟ้านะคะ ทั้ง 4 บานฝั่งคนขับจะเป็นออโต้นะคะ ป้องกันการหนีบด้วยนะคะ แล้วก็คันนี้เป็นระบบ central lock เนี่ยค่ะ กระจกมองข้างนะคะ เป็นแบบ อัตโนมือนะคะ เป็น manual กระจกมองข้างเป็นแบบ manual นะคะ อ่ะ นี่ เปิดอย่างนี้ มาเดี๋ยวหนึ่งสตาร์ทรถนะคะ รุ่นนี้นะคะโฉมนี้ก็หน้าปัดจะอยู่ตรงกลางนะคะ หน้าปัดอยู่ตรงกลาง รองรับ CD แอร์เป็นแบบอนาล็อกค่ะ ระยะทางการใช้งานอยู่ที่ 100,000 กับอีก 4,000 และคันนี้ค่ะ มีกล้อง ด้านหน้าให้ด้วยนะคะ แล้วก็ ดูซิ มีกล้องหน้าแล้วก็กล้องหลัง เดี๋ยวน้ำหนึ่งดูก่อนว่ากล้องหลังคันนี้ใช้ได้ไหม เมื่อกี้เราเห็นกล้องหลังกันเนาะ อันนี้ค่ะมีกล้องด้านหน้าให้ด้วยนะคะ บันทึกเทปบันทึกหน้าจอด้านหน้า ค่ะใครสนใจนะคะคันนี้ รถคันแรกนะคะ ลองเอาไปขับดูได้ใช้ได้ยาวๆนะคะ เป็น Toyota Vios 1.5J ราคา 239,000 คันนี้จะผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 4,000 ผ่อนยาวๆได้ถึง 84 งวดเลยอ่ะเดี๋ยวน้ำหนึ่งพาไปดูห้องเครื่องด้านหน้า ก่อนที่จะพาไปดูห้องเครื่องด้านหน้าน้ำหนึ่งให้ดูในส่วนของโครงสร้างรถก่อนดีกว่า อ่ะเนี่ยค่ะ รอยเมคอาร์ตนะคะ ด้านข้างนะคะ รอยคมๆสวยๆแบบนี้ ถือว่ารถฝั่งนี้ไม่ได้โดนชนหนักมา ไม่มีชนหนักมา และก็รอยด้านข้างประตูเนี่ยค่ะ มี แผ่นเพจอยู่ครบอ่ะให้ดูด้านข้าง ด้านบนอาจจะไม่ได้ชนมา มัน ดูด้านข้างสิอ่ะเนี่ยค่ะ รอยเมคอาร์ตเดิมๆ เข้ามาดูได้เลยค่ะ รถของเรานะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำ อันนี้สตาร์ทรถอยู่เนาะอ่ะมาดูด้านหลังฝั่งนี้ ดูตรงนี้ดีกว่า เนี่ยค่ะ สภาพสวย รอยเมคอาร์ตคมๆ มีแผ่นยางรองให้เรียบร้อย อันนี้คือด้านหลัง ใครสนใจคันนี้นะคะ ติดต่อเข้ามาได้เลยอยากผ่อนสบายๆ ผ่อนราคาประหยัด มาดูห้องเครื่องด้านหน้าค่ะ อันนี้เป็นเครื่อง VVTi นะคะ 4 สูบ 16 วาล์วนะคะ ก่อนปล่อยก็จะดูในส่วนของแบตเตอรี่ แล้วก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ อันนี้เราการันตีโครงสร้างเดิมตัวเครื่องตัวถังเดิมๆ ไม่มีตัดต่อตัดแต่งหรือว่าสาดสีทั้งคันแน่นอน เรามีการเก็บรายละเอียดให้อยู่แล้ว เพราะว่าเนื่องจากรถก็ 10 ปีแล้วเนาะ ตรงนี้มีการเฉี่ยวชนธรรมดาเราเก็บงานปรับสภาพให้ แต่ในส่วนของจมน้ำพลิกคว่ำชนหนักอันนี้ก็คือไม่มีนะคะ ชนหนักพลิกคว่ำไม่มีแน่นอนอ่ะ อันนี้ก็ยังเป็นตาโตโยต้าอยู่เหมือนเดิม แล้วก็มีมอกอสติ๊กเกอร์ค่ะ คันนี้สภาพสวยต่อให้เป็นตัว J นะคะ ถ้าไปเสริมเติมแต่งนิดหน่อยก็สวยได้ค่ะ มีถุงลมนิรภัยให้ 2 ใบด้วย ล้อนะคะ เป็นล้อกระทะนะคะ ไปเปลี่ยนเอาก็ได้ค่ะนะคะ อันนี้จะเป็นล้อเดิมจากโรงงานเลยนะคะ ส่วนตัวห้องเครื่องค่ะสะอาดสะอาดเราทำความสะอาดให้เรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้คือ กำลังสตาร์ทรถอยู่นะ เครื่องเงียบกริบไม่มีสะดุดเลยนะคะ ตัวเบ้าโช้คเนี่ยค่ะรอยเมคอาร์ตเดิมจากโรงงานค่ะนะคะ ด้านข้างสวยๆไฟนะคะ ไฟหน้าอันนี้อาจจะมีการเปลี่ยนมานะคะ มีการเปลี่ยนไฟหน้ามา บางทีเนี่ยรถเก่าอ่ะรถไฟก็อาจจะเป็นสีเหลือง เจ้าของเดิมก็อาจจะมีการเปลี่ยนมานะคะ เนี่ยค่ะ ไฟหน้าก็มีการเปลี่ยนมาให้แล้ว ใครสนใจคันนี้นะคะ ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะคะที่ 0961984963 นะคะ ตรวจสอบเครดิตฟรีนะคะ ตรวจสอบเครดิตได้นะคะ เข้ามาที่เพชรยนต์ได้เลยนะคะ ปรึกษาได้ฟรีค่ะนะคะ ใครสนใจอยากดูรถสวยๆก็เข้ามาได้เลย ยังไม่ซื้อยังไม่สนใจแต่อยากเข้ามาดูเผื่อเป็นการตัดสินใจก็เข้ามาชม เข้ามาลองขับได้ฟรีค่ะนะคะ เข้ามาลองขับได้เข้ามาชมได้ เข้ามาปรึกษาเครดิตได้เลยนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์คันนี้ฟรีดาวน์นะคะ ถ้าเครดิตดีฟรีดาวน์ต้องลูกค้าที่มีเครดิต ลูกค้าที่มีเครดิตนะตอนนี้นะคะ มีผ่อนบ้านผ่อนรถหรือว่าผ่อนสินเชื่อมีบัตรเครดิตนะคะ ก็อันนี้จัดอยู่ในลูกค้าที่มีเครดิต อันนี้ฟรีดาวน์นะคะ ลูกค้าที่มีเครดิตก็ฟรีดาวน์ได้เลยใครสนใจ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ค่ะเอาละค่ะคลิปนี้น้ำหนึ่งขอตัวลาไปก่อนจะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ